ต่อไปจะลองฟิตข้อมูลชุดเดิมนี่แหละนะครับ ด้วย power model นะครับ power model หน้าตาเป็นยังไงนะครับ power model ก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ target model ก็คือ power model นะครับ power หน้าตาเป็นยังไงนะครับ power ก็จะเป็น y เท่ากับ a คูณ x ยกกำลัง b ผมเขียนแบบพิมพ์แบบไม่มีตัวยกแล้วกันนะ ผมพิมพ์แบบนี้นะ โอเคนะครับ a คูณ x ยกกำลัง b นะครับ อันนี้ก็จะเจอบ่อยๆนะครับ โมเดลที่ผมนึกได้ก็เป็นโมเดลในด้าน fluid กับ heat เนี่ย อันนี้ทรงนี้เยอะ แล้วก็แบบ y อาจจะเป็นอัตราการรั่วไหลของอากาศ ส่วน x อาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างความดันของภายนอกกับภายในห้องอย่างนี้นะครับ คือมันมีโมเดลที่ใช้ในการทำนายอากาศรั่วไหลนะครับ ที่ว่า ตามซอก ประตูหรือว่าซอกไอ้แบบรอยต่อวงกบประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันจะมีอากาศเล็ดลอดเข้ามาเยอะน้อยแค่ไหนเนี่ย โมเดลที่เขาใช้อธิบายกันก็คือ power model นะครับ โดย y เป็นอัตราการรั่วไหลของอากาศ ส่วน x จะเป็น delta P อ่ะเป็นความดันแตกต่างระหว่างข้างนอกห้องกับในห้องนะครับ อ้าว ลองดูนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวพิมพ์รอไว้ก่อนเลย อันนี้คือ from the power model นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำอ่ะเดิมนี่นะครับคือoriginal form ของเราอ่ะ มันก็เป็นไอ้ original data เราก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า เรากำลังจะเปลี่ยน อะไรนะ power model ใช่ไหมลองปรับ power model ax ยกกำลัง b เนี่ยให้เป็น linear นะครับ เราก็ take log เข้าไปสองข้างใช่ไหม ตอน take log เข้าไปสองข้างก็คืออันนี้นะครับ log y นะครับ ไอ้ด้านหน้าตรงนี้จะเป็น log a ใช่ไหม นะครับ เป็น log a แล้วด้านหลังนี่จะออกมาเป็นอะไรกันเนี่ยเป็น b กับ log x คุยกับผมป่ะครับ b กับ log x นะครับ recheck นิดนึงว่าทำถูกไหมนะครับ b กับ log x ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เทียบรูปเหมือนกันนะว่าlog y ก็เปรียบเสมือนเป็น y ตัวใหม่นะครับ log x ก็เปรียบเสมือนเป็น x ตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ผมพิมพ์กำกับไปอย่างนี้ดีกว่า ตอนที่เราแปลงแล้วใช่ไหมตัวนี้ ก็จะ เท่ากับ x เดิมนะครับ ผมพิมพ์กำกับไว้นี้ดีกว่า อันนี้จะเท่ากับ log ไม่ใช่ ln ของ y เดิมนะครับ กลับแค่นิดหนึ่งอ่ะ ทีนี้ไปที่ sheet power อีกก็จะกลับมาผมก็จะได้เดี๋ยวเวลาคุณไปดูย้อนหลังจะได้ไม่งงนะครับ x ตัวใหม่ของเราเนี่ยเกิดจากการเอา x เก่ามา take log นะครับ เห็นนะ x ตั้งต้นใช่ x เก่า x ไอ้นี่ x original นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็เทียบรูปแล้วก็เกิดจากการ take log เข้ากับ y นะครับ ปั๊บโอเคไหมซึ่งเลขในนี้ยังไม่ใช่นะครับไม่ใช่ก็ทำซะนะครับ log ของอันนี้นะครับเห็น syntax มันนะ มันต้องเป็น number แล้วก็ base อะไรด้วยนะครับ คอมมาเป็น base 10 นะครับ ก็ เป็น log ฐาน 10 นะครับ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าถ้าไม่ใส่ base เข้าไปก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะลองดูก่อนนะ เออรู้สึกมันจะเป็นฐาน 10 แบบอัตโนมัติเป็น default อะนะครับ แต่ว่าใส่สักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวงง แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็น log ของ y นะครับ log ของ y นะแปลงลงมานะครับ แล้วเราก็จัดการซะ เรียบร้อย double click เช็คสักหน่อยนะครับ อันนี้ log ฐาน 10 ของตำแหน่งเดียวกันถูกต้อง โอเค สวยงามยอดเยี่ยมนะครับ เรียบร้อย เนี่ยเราได้ x y ชุดใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไป fit linear model เพื่อให้ได้ a 0 a 1มาก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราได้ a 0 a 1นะ เราก็จะได้มาแปลงมันกลับไปเป็น a เล็ก b เล็กนะครับ ซึ่ง y เหมือนโกหกครับ เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งให้มันดูดค่าลงมาเรียบร้อยแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมครับ เราตั้งให้มันดูดค่าลงมาแล้วอะนะครับ เพราะนั้นผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ก็คือ เราได้ a 0 a 1ออกมาเป็นเลขนี้ ขอแอบไปดูนิดนึงว่ามันตรงกับ exponential ไหม คนละอันกันนะ3406 โอเค อ่ะ งั้น y representative ของเราอะถ้าตอนที่มันยังเป็น linear อยู่นะ x ใหญ่ y ใหญ่เป็นทรงนี้ แต่เดี๋ยวเราจะต้องแปลงมันกลับไปเป็น a เล็ก b เล็กนะครับ อ้าวขึ้นไปเทียบรูปสิ A 0กับ A เล็กนะครับ มันเชื่อมกันด้วยความเป็น log ใช่ไหม log A เล็กเท่ากับ A 0ใหญ่ เพราะฉะนั้น A เล็กก็จะเท่ากับ 10 ยกกำลัง 10 ยกกำลัง A 0ใหญ่นะครับ อันนี้แก้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็น 10 นะครับ ยกกำลังนะครับ A 0ใหญ่นะครับ เราก็มาแก้สูตรตรงนี้ซะหน่อยนะครับ อันนี้จะต้องเป็น 10 ยกกำลังนะครับ ยกกำลัง A 0ใหญ่นะครับ ทำไมเนี่ย อ่ะโอเคนะ ได้เท่านี้นะครับ ส่วน B เล็ก รูปมันเสมอกับ A 1ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแก้นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วก็ดึงมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ 10 ยกกำลัง A 0อันนี้ดึง A 1มาใช้ได้เลยถูกต้อง เพราะฉะนั้นโมเดลออกมาหน้าตาเป็นไงนะครับ ก็เอาสัมประสิทธิ์ใช่ไหม คูณอยู่กับ 10 ยกกำลังนะครับ อันนี้นะจะเป็น 10 ยกกำลังแล้วก็อีเลขนี้นะครับ ใช่ป่าวะไม่ใช่สิ โมเดลมันเป็นอะไรนะ a คูณ x ยกกำลัง b ใช่ไหมอ๋อ นั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น x ละ a คูณ x นะครับ ยกกำลัง ไปอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้ว b เราก็เป็น 4 ตำแหน่งเหมือนเดิม แล้วก็ปิดวงเล็บปั๊บ ได้ไหม เนี่ยก็ อันนี้ทำไมเป็น ก็ให้ใส่4ตำแหน่งแล้วเนี่ยหรือว่าอันนี้มันคือ3ตำแหน่งวะเนี่ย4ตำแหน่งอาจจะต้องเติม0ไปอีกตัว กลายเป็น5ตำแหน่งอะไรของมึงเนี่ย หรือว่ามันเห็น0อีกตัวหนึ่งแล้วมันคลิกตัดก็ไม่รู้นะแต่ช่างมันก็คือได้อย่างนี้แหละครับก็คือสัมประสิทธิ์ a เล็กของเราคือ 1.373 อะไรนี้นะแล้วก็คูณ x ยกกำลัง b เราก็คือ 0.681 นะครับ 6801 นะครับ ถูกไหมถูกไหม อ่ะอยากรู้ว่าถูกไม่ถูกไปนี่ครับ ไปที่นี่ นะครับแล้วลอง fit curve ใหม่นะครับ trend line ตัวเดิมนะครับ trend line ตัวเดิมนี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนตรงนี้เป็น power นะครับ จบแล้ว ก็เนี่ยได้ 1.373 นะครับยกกำลังจุด6801ถูกต้องนะครับ r square ก็เป็น 8599 นะครับซึ่งมันก็ ซึ่งมันก็ถูกต้องตามคำนวณมือนะครับ ข้างล่างนี้เราก็คำนวณ r square มือไว้แล้ว 8599 ถูกต้องนะครับ โอเค ถามว่าโมเดลนี้เราพอใจไหมเป็น power มันก็ดูดัดๆยังไงไม่รู้นะ มองแล้วมันก็เหมือนกับโค้งแบบ เหมือนโค้งคว่ำเนาะใช่ไหมถ้าเราเห็น r square 8599 ดูด้วยตาแล้วคิดว่าพอใจ พอใจก็พอใจครับ ก็ใช้โมเดลนี้ก็ได้นะครับ ไปดู sy ทับ x สิ 13%พอใจไหมล่ะ เมื่อเทียบกับ linear ที่มันได้ 10%นะครับ r square เนี่ยพอใจไหม869 0.86 เลยนะ สูงกว่าสมัยเป็น linear ด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมสมัยเป็น linear นี่จุด83เองนะ แต่ว่าเวลาเทียบ sy ทับ x linear ดูกระชับกว่าใช่ไหมดูใกล้กันกว่านะ เพราะว่า 10%เทียบกับ 13% อะไรเงี้ยนะครับ y จริงกับ y คำนวณนะครับ อันนี้มาจากตาราง x ใหญ่ y ใหญ่ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวต้องขึ้นไปทำข้างบนก่อนนะครับ ขึ้นไปทำข้างบนก็คืออันนี้นะครับ y คำนวณของเราเนี่ยโมเดลมันเป็นอะไรนะa x ยกกำลัง b ใช่ไหมครับลองผูกเลยนะ เท่ากับ a ไม่ใช่ a คือตัวนี้ a ที่เราได้มาคือตรงนี้นะครับ a นะครับ ล็อกเซลล์ซะหน่อยนะครับ คูณ x นะครับ ยกกำลัง b b คือตัวนี้ แล้ว b ต้องล็อกเซลล์นะครับจากนั้นก็ copy ไปครับ แล้วสิ่งนี้มันจะไปปรากฏที่นี่นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราละว่าไอ้โมเดลอะไรนะ power model ที่เราได้มาตรงนี้ครับ มันให้ค่าความชันเป็นจุด85 8569 กับให้จุดตัดเป็นจุด3063เนี่ยเราพอใจมันไหมนะครับ ถ้าตรงนี้เราคิดว่าเนี่ยใกล้หนึ่งละตรงนี้ใกล้ศูนย์ละก็พอใจก็พอใจก็ใช้อันนี้ไปนะครับ โอเคไหมครับเนาะเพราะว่าเนี่ยเขียนไว้ละว่าขึ้นอยู่กับเจ้าของงานนะครับนะตราบใดที่ยังไม่มีใครมาง้างเราได้ ไม่มีใครมาแย้งเราได้ก็ช่างมัน แต่ถ้าเกิดคนแย้งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโปรเจกต์เราก็ยอมเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีการอธิบายเหตุผลให้เราหนักแน่นขึ้นตอนที่เราเริ่มมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นแล้วนะครับ เราจะได้มีประเด็นแย้งเก่งเท่าอาจารย์ที่ปรึกษาเรานะครับ โอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นการฟิตด้วย power ด้วยมือนะครับ เพราะว่าฟิตด้วย Excel นี่มัน2คลิกจบแล้วนะครับ